และเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ยี่สิบ กันยายนนี้ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เร่งสานพลังภาคีเครือข่าย เดินหน้าปกป้องเยาวชนจากอบายมุข จัดเวทีเสวนาสี่หลุมดำ ที่เด็กเยาวชนไทยอาจจะตกหลุมพราง เพื่อหาทางออกที่ปลอดภัยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศรีรัตน์ลาภใหญ่ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวว่า เด็กไทยต้องเผชิญกับภัยและความเสี่ยงใหม่ที่น่ากลัวสี่หลุมพราง คือ หนึ่ง บุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบบุหรี่ไฟฟ้าตุ๊กตาหรือทอยพอตเป็นบุหรี่ไฟฟ้าประเภทใช้แล้วทิ้ง ที่มีรูปลักษณ์เหมือนอาร์ตทอย ตุ๊กตา กล่องน้ำผลไม้และเครื่องเขียน จนแยกไม่ออกจากของเล่นจริงมีสีสันสดใสกลิ่นหอมหวาน ทำให้เด็กอาจเข้าใจผิดได้ว่าไม่อันตรายและเลือกมาสูบ สอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์พบเหล้ากระป๋องหรือค็อกเทลกระป๋องราคาถูก ยี่สิบ บาท วางขายในร้านแฟรนไชส์จากต่างประเทศ ซึ่งมีแอลกอฮอล์สูงถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สาม กัญชา ผ่านช่องทางออนไลน์มีการขายและส่งเสริมการขายกัญชาพันลำ หรือกัญชามวลสำเร็จรูป พร้อมขายและพร้อมส่งเป็นจำนวนมากทั้งหน้าร้านและร้านค้าออนไลน์ สี่ การพนันเว็บพนันหันมามุ่งเป้าเด็ก โฆษณาเงินเดิมพันหรือขั้นต่ำในการเริ่มเล่นที่ ห้าถึงสิบ บาท ใช้กลยุทธ์การตลาดการ์ตูน สร้างรูปแบบพนันสล็อตให้เหมือนเล่นเกมการ์ตูน เพื่อดึงดูดใจเด็กดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองและโรงเรียนต้องระมัดระวังสอดส่องดูแลเด็กไม่ให้ตกเป็นเหยื่อสี่หลุมพราง ที่ทั้งทำร้ายและทำลายชีวิตของเด็กไทย ด้านนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่า เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ สสส มีความมุ่งมั่นในจุดยืน สร้างเสริมสุขภาวะในเด็กและเยาวชนให้ห่างไกลอบายมุขทั้งสี่ด้าน โดยเร่งสานพลังภาคีเครือข่ายทำงานเชิงรุก ทั้งขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาวิชาการ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ และมุ่งทำงานเชิงพื้นที่ตามยุทธศาสตร์ สานพลังภาคีเครือข่ายดังนี้หนึ่ง สร้างเป้าหมายร่วมกัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและความรอบรู้ทางสุขภาพของบุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ สิ่งเสพติด พนันออนไลน์ สอง พัฒนานวัตกรรมและชุดการเรียนรู้ให้เท่าทัน ทั้งในโรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น สาม วางแผนกลยุทธ์การสื่อสารเชิงรุก ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และ สี่ เชื่อมร้อยการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในการป้องกันนักสูบ นักดื่ม นักพนันหน้าใหม่ ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างเกราะป้องกันเยาวชนให้เติบโตอย่างปลอดภัย ป้องกันเด็กและเยาวชนไม่ตกเป็นเหยื่อสี่หลุมดำอีกต่อไป อีกทั้งช่วยสร้างให้เกิดสังคมปลอดภัยจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ นำไปสู่การมีสุขภาวะที่ดีของเด็กและเยาวชนต่อไป